เราต้องพาตัวเองออกไปเจอความสุข เจอพลังงานด้านดีๆ ถ้าเราต้องการจะให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสุข มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะในทุกๆวัน ให้เราพาตัวเองไปพบกับความสุข ความสุขในรูปแบบไหน เช่น ใครที่ชอบสวดมนต์ ก็ไปสวดมนต์นั่งสมาธิ ไปตามสถานที่ต่างๆ ที่มีพลังงานที่มีความเงียบสงบ หรือไปตามสถานที่ต่างๆ ที่มีเพื่อน มีกัลยาณมิตรที่ดี แล้วก็พาตัวเองเนี่ยไปรับพลังงานจากธรรมชาติได้ด้วยนะคะ พลังงานจากธรรมชาติจากอะไรบ้าง จากได้ยินเสียงน้ำตก อ่ะ ได้ดูท้องฟ้า ได้ดูน้ำทะเล หรือได้ฟังเสียงลมพัดไหวๆ ลมพัดต้นไม้ นะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ หรือตามยอด เอ่อ ภูเขาที่สวยๆ วัดที่สวยๆ ที่มีสถานที่ที่ให้เราอ่ะได้ผ่อนคลาย ตรงจุดนี้จะทำให้จิตของเราเนี่ยเบิกบานตั้งแต่อยู่ในใจของเรา เกิดความสุข เกิดความเบิกบาน แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีความสุขตลอดระยะเวลาในการที่เราจะเดินทางไปทำเป้าหมายอื่นๆที่เราตั้งใจ เพราะการที่เก็บตัวเองมากเกินไปหรือเคร่งเกินไปนะคะ บางครั้งจะทำให้ภาวะจิตของเราภายในเกิด ความ ความขุ่น ขุ่นแบบไหน ขุ่นแบบกักตัวเองเกินไป หรือบังคับจิตใจตัวเองเกินไป ทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้ตัวเองรู้สึกเบา รู้สึกสบาย รู้สึกผ่อนคลาย อะไรที่ผ่านมากระทบให้เราพิจารณาตัวเรา ให้เรามองเห็นว่ามันเป็นประสบการณ์ที่จะเชื่อมพลังงานอะไรบางอย่าง ให้เราเรียนรู้ แล้วเติมเต็มอะไรบางอย่างให้กับชีวิตของเรา มีอยู่แล้วแหละ ถ้าเราไปที่ที่ใดต้องมีทั้งคนดีและคนไม่ดี แต่สิ่งที่เราอธิษฐานได้คือเวลาที่เราสวดมนต์หรือภาวนาเราอธิษฐานได้ค่ะ ว่าให้เราพบเจอแต่สิ่งดีๆ หากสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งเราสิ่งที่เราไม่ต้องการ เราก็ให้ ครูบาอาจารย์เทพเทวดาช่วยปัดเป่าออกไป เพื่อให้เราได้มาเจอสิ่งดีๆ เราต้องพูดสั่งจิตของเราในด้านดีด้านบวก เพื่อให้ตัวเองรู้สึก ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองรู้สึกมีพลังงานในด้านดีด้านบวก พอเราทำแบบนี้ไปบ่อยๆเรื่อยๆ หัวใจเราจะรู้สึกพองโตมีความสุขมีรอยยิ้ม แล้วเราก็จะสนุกกับการที่ได้ทำประโยชน์อะไรต่างๆในแต่ละวัน แล้วเราก็จะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่โชคดีมากขึ้น